สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆนะคะ รวมถึงท่านผู้ชมที่ชมรายการ Triple Win TV อยู่ในตอนนี้ค่ะ พี่หมวยมารายงานตัวกันอีกแล้วนะจ๊ะ อย่าเพิ่งเบื่อหน่ายก่อนหลังจากที่ EP ที่แล้วที่เราได้เจอกัน เกี่ยวกับเรื่องราวการสร้างเว็บไซต์ แล้วก็ประโยชน์ของ Triple Win CMS นะคะ และวันนี้ค่ะแน่นอนค่ะว่ามาเจอกับพี่หมวยยังมีข้อมูลดีๆเหมือนเดิมอย่างที่เกริ่นไว้ว่า วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับระบบ TripleWinCMS กัน แต่ก่อนที่จะไปเจอระบบที่ถูกต้องรวมถึงการใช้ข้อมูลและการสร้างเว็บไซต์แบบง่ายๆ แน่นอนค่ะว่าสำหรับน้องๆนะคะ รวมถึงท่านผู้ชมที่ชมรายการกันอยู่ แล้วก็อยากจะเข้าไปเล่นระบบนะคะ หมวยแนะนำเลยค่ะ เข้าไปที่ www.triplewincms.com เข้าไปสมัครสมาชิกรวมถึงทดลองเล่นฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย และนอกเหนือจากนี้ค่ะ ใครก็ตามที่มีคำถามที่เรียกได้ว่าเป็นคำถามกวนใจ แล้วก็อยากจะถาม แล้วก็อยากให้หมวย รวมถึงทางแอดมินเป็นผู้ตอบให้ค่ะ เข้าไปได้นะคะที่ Facebook ของเรา TripleWinCMS หรือว่าทาง Google Plus ก็ได้นะคะที่ TripleWinCMS เช่นเดียวกัน และวันนี้ค่ะมีช่องทางน้องใหม่ต้อนรับกันเลย เย้นะคะสำหรับ LINE ค่ะมีหลายท่านบอกว่า Triple Win ไม่มี LINE หรอ มีแล้วนะ <laughs> สำหรับ LINE ของเรา add ID ได้เลยนะคะที่ TripleWinCMS เท่านั้นเอง ก็สามารถพูดคุยรวมถึงเข้าไปดูโปรโมชั่น แล้วก็กิจกรรมต่างๆ กันได้แล้วเช่นเดียวกันค่ะ แต่ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันสำหรับข้อมูลดีๆ รวมถึงหลักการสร้างเว็บไซต์ที่ถูกต้องว่าคุณควรสร้างยังไง และระบบของ TripleWinCMS มีหน้าตาเป็นยังไง ครู่เดียวเท่านั้นจ้ะ กลับมาแล้วค่ะ อย่างที่หมวยได้เกริ่นไว้ในช่วงต้นของรายการ Triple Win TV นะคะว่าวันนี้หมวยจะพาทุกท่านเข้ามาสู่การใช้ระบบกัน ต้องบอกก่อนว่าก่อนที่คุณจะเข้าใช้ระบบเนี่ยคุณต้องคลิกเลยนะคะทำตามหมวยได้เลย เข้าไปที่ www.triplewincms.com ค่ะ หลังจากนั้นนะคะคุณก็จะเข้าสู่ในช่วงของการสมัครสมาชิก แต่ก่อนจะสมัครสมาชิกหมวยบอกไว้ก่อนค่ะ บางท่านบอกว่าเอ๊ะทำไมเข้าไปแล้วหน้าตาระบบถึงไม่เหมือนกัน รวมถึงการใช้ระบบแบบไหนนะคะ หรือเข้าไปใช้ที่เบราว์เซอร์ไหนถึงจะถูกต้อง หมวยแนะนำนะคะ คุณใช้เบราว์เซอร์ไหนก็ได้ แต่ถ้าเป็นเบราว์เซอร์ IE นะคะ ขอแนะนำนะคะ ให้คุณอัพเป็นเวอร์ชัน10 ก่อน เพราะว่าการทำงานจะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เนื่องจากระบบของเรานะคะ ได้มีการพัฒนาด้วย HTML5 นี่เองค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะหมดปัญหากวนใจกันไป ต่อมากลับมาสู่การสมัครสมาชิกที่ถูกต้องกันเนาะต้องบอกว่าการสมัครสมาชิกของหมวยมี 2 แบบค่ะ แบบแรกคุณสามารถสมัครผ่านทาง Facebook ได้เลย ก็คือเข้าไปสู่ระบบนะคะ หลังจากนั้นคุณก็คลิก Facebook ย้ำนะคะว่า Facebook คุณจะต้องมีการเปิดไว้ด้วยนะ ถ้าคุณไม่เปิดไว้เนี่ยการเข้าสมาชิกโดยอัตโนมัติอาจจะเข้าไม่ได้ นี่เป็นวิธีแรกสำหรับความสะดวกสบายในการเล่น Facebook ไปด้วย แล้วก็ใช้ระบบของเราไปด้วย แต่บางท่านไม่มี Facebook หมวยขอแนะนำค่ะว่าเข้าระบบโดยวิธีปกติ โดยการเข้าไปสมัครสมาชิกใหม่ ซึ่งจะมีสัญลักษณ์สีแดงๆด้านบนนะคะ ของระบบของเราด้านขวามือนี่เองค่ะ คลิกเข้าไปคุณจะเห็นนะคะว่าเราจะมีแพ็กเกจแต่ละแพ็กเกจไม่ว่าจะเป็นฟรีไซส์ S M L แต่ตอนนี้หมวยคุณเลือกที่ฟรีนะคะ แล้วก็คุณจะเข้ามากรอกข้อความระบบข้อมูลเบื้องต้นด้านล่างค่ะ โดยคุณจะเห็นว่าคุณจะต้องมีส่วนแรกนะคะก็คือข้อมูลชื่อเว็บไซต์ที่คุณจะต้องการโชว์นะคะ หลังจากนั้นค่ะ คุณจะต้องมีในส่วนของอีเมลตามด้วย Company นะคะ คือบริษัทหรือหน่วยงานที่คุณอยากจะแสดง และตามด้วย first name และก็ยังต้องมีรหัสผ่าน รหัสผ่านตรงนี้นะคะ คุณไม่จำเป็นจะต้องเป็นรหัสเดียวกับ Facebook หรือว่าจะเป็นรหัสเดียวกันกับ Gmail หรือว่า Hotmail ไม่จำเป็น เป็นรหัสอะไรก็ได้ที่คุณจำได้ และส่วนสุดท้ายคือเบอร์โทรค่ะ เบอร์โทร <laughs> ต้องบอกเขาว่าเบอร์โทรตรงนี้เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันนะคะ เพราะว่าจะได้รู้ว่าคุณมีตัวตนอยู่จริงหรือเปล่า หลังจากนั้นกดยืนยันปุ๊บนะคะ คุณจะได้รับจดหมายตามอีเมลที่คุณกรอกเบื้องต้น ถ้าหากว่าคุณเข้าไปเปิดในอีเมลแล้วนะคะ ไม่เจอสำหรับจดหมายยืนยันหมวยแนะนำค่ะว่าให้ไปดูในถังขยะก่อน เพราะโดยมาตรฐานเนี่ย ถ้าเกิดจดหมายที่มีการส่งเข้าออกไม่รู้จักกัน เขาจะดีดลงไปในถังขยะนะคะ เพื่อ save ในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็เรื่องของไวรัสนี่เองค่ะ นี่เป็นเรื่องของง่ายๆนะคะสำหรับการสมัครสมาชิกง่ายไหมคะ คลิกเดียวอยู่เท่านั้นเอง หลังจากนี้เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับหน้าตาของระบบและการใช้งานว่าเป็นยังไงกับ TripleWinCMS ค่ะ อย่างที่หมวยได้เกริ่นไปแล้วนะคะ เมื่อสักครู่นี้ว่าหลังจากที่คุณสมัครสมาชิกไปหน้าตาที่คุณจะได้เห็นของระบบหน้าตาแรกเลยนะคะ ก็คือ Member Dashboard ค่ะ มันคืออะไรหมวยต้องบอกกันเลยค่ะว่าเป็นหน้าตาของระบบสมาชิก ถ้าหากว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ท่องโลกโซเชียลอยู่แล้ว คุณต้องแก้ไขส่วนหลังเป็นใช่ไหมคะ ในการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวใหม่ๆ ไม่แตกต่างกันเลยค่ะสำหรับตรงนี้เนี่ยคุณจะเห็นได้ว่าระบบของเรานะคะ จะมีส่วนหัวและส่วนซ้ายส่วนขวา หมวยขออธิบายในลักษณะของการถ้าหมวยใช้หน้าจอคอมพิวเตอร์อยู่ตรงนี้นะคะ อธิบายส่วนบนก่อน คุณจะเห็นตั้งค่านะคะ รวมถึงแก้ไขข้อมูลนะคะ ต้องบอกว่าส่วนนี้เนี่ยคุณสามารถแก้ไขข้อมูลส่วนตัวได้นะคะ ในการเปลี่ยนแปลงที่อยู่แก้ไขชื่อนามสกุลเบอร์โทรต่างๆนะคะที่เป็นส่วนตัวของคุณ และต่อมาค่ะลงมาด้านล่าง เอาในส่วนของซ้ายมือของหมวยก่อนนะคะ ส่วนแรกเลยเป็นสถิติ ซึ่งสถิติตรงนี้ค่ะทุกท่านคะอยากจะบอกว่าเป็นสถิติการเข้าชมนะคะเว็บไซต์ของคุณว่ามีใครเข้าชมมากน้อยเพียงใดรวมถึงสถิติการอ่านข่าวอัลบั้มภาพในการเข้าไปคลิกดูนะคะและอื่นๆอีกมากมายไม่ลง detail ลึกนะจ๊ะเพราะว่าถ้าเกิดไปดูคุณก็จะเห็นเรื่องสถิติตรงนี้เลยต่อมาด้านซ้ายด้านล่างจากสถิติค่ะหมวยจะบอกได้เลยว่าคุณจะเห็นในเรื่องของการปรับแต่งธีมนะคะที่จะเป็นรูปน้องเพนกวินน่ารักน่ารักตรงนี้แหละคุณสามารถเข้าไปปรับแต่งธีมตรงนี้ได้และล่างจากนี้ปั๊บคุณก็จะเห็นเรื่องของแพ็กเกจนะคะว่าคุณใช้แพ็กเกจไหนอยู่บางท่านใช้ฟรีซึ่งสถานะตอนนี้เราเล่นฟรีก็จะเห็นเป็นฟรีแต่ถ้าเกิดบางท่านนะคะเข้าไปอาจจะมีการสมัครสมาชิกแล้วซื้อไซส์ S M L ซึ่งเป็นแพ็กเกจคุณก็จะเห็นแพ็กเกจนี้ขึ้นมาค่ะยังไม่หมดนะคะสำหรับตรงนี้นะคะในส่วนด้านล่างก็จะมีข้อมูลโดยทั่วไปนะคะเป็นประวัติส่วนตัวต่างๆที่เป็นข้อมูลของเรานะคะนี้ในเบื้องต้นเท่านั้นต่อมาค่ะมาดูด้านขวามือกันบ้างของทุกท่านที่กำลังอยู่หน้าจอณตอนนี้นะคะต้องบอกค่ะว่าด้านขวาเนี่ยส่วนแรกเลยที่จะเห็นนะคะก็จะเป็นเรื่องของการสมัครเป็นตัวแทน dealer ซึ่งตรงนี้ใครก็ตามที่เป็น user แล้วนะคะรู้สึกว่าอยากจะได้ราคาพิเศษกว่ารวมถึงอยากจะออกแบบเว็บไซต์อย่างเป็นเรื่องเป็นราวโดยการรับออกแบบนะคะแน่นอนค่ะว่าคุณสมัครเป็น dealer ไม่ยากคลิกและกรอกข้อมูลได้เลยนะคะและนอกเหนือจากนี้ภายใต้ของ dealer ด้านล่างนะคะด้านขวามือต้องบอกก่อนค่ะว่าคุณจะเห็นในเรื่องของราคานะคะในการชำระว่าคุณชำระเงินไปแล้วเท่าไหร่มีอายุการใช้งานยังไงบ้างนี่คือความสะดวกสบายของภาพรวมของระบบสมาชิก ค่ะอย่างที่พี่หมวยได้พูดกันไปนะคะเกี่ยวกับ Member Dashboard หรือว่าหน้าตาของสมาชิกนะคะตอนนี้เรามาสู่จุดเด่นของระบบ Triple Win กันบ้างก็คือ Theme Editor ค่ะ ต้องบอกว่า Theme Editor เนี่ยถ้าเปรียบแล้วก็เหมือนโปรแกรมหนึ่งนะคะที่ทำให้คุณสร้างเว็บไซต์ได้อย่างอิสระ ซึ่งเรามีความแตกต่างจากเว็บไซต์อื่นๆโดยทั่วไปนะคะ เพราะคุณสามารถสร้างโมดูลนะคะ และก็มีอิสระในการจัดวางแค่เพียงคุณลากและก็วางเท่านั้นเอง และนอกเหนือจากนี้ค่ะในรูปแบบของ Theme Editor เรายังมีส่วนประกอบอื่นๆมากมาย แต่จะเป็นอะไรบ้างนั้นติดตามกันได้เลยค่ะ ต้องบอกค่ะว่าเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับแถบด้านบนกันก่อน คุณจะเห็นค่ะว่าแถบด้านบนสิ่งที่เห็นสิ่งแรกเลยนะคะ ก็คือ TripleWinCMS นี่คือชื่อของระบบที่เรากำลังใช้งานอยู่ค่ะ ส่วนใกล้ๆกันนั้นนะคะ จะเห็นเป็นตัวจัดการหน้าเพจนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณจะเห็นว่าการที่คุณจะเพิ่มเพจ เพิ่มหน้ากี่หน้าจุดสำคัญอยู่ตรงนี้เลย รวมถึงจะมีปุ่มให้คุณสามารถเพิ่มลบแก้ไข แล้วก็ตั้งชื่อได้ด้วยนะคะ และถัดมาค่ะใกล้ๆกันคุณจะเห็นเป็นตัว refresh นะคะสำหรับตัว refresh ตรงนี้เนี่ยเป็นการ refresh งานของคุณให้สม่ำเสมอ เวลาคุณทำงานแล้วรู้สึกว่าหน้าตายังเหมือนเดิม ไม่มีการปรับเปลี่ยนให้ refresh ตรงนี้ได้เลยนะคะ คุณจะเห็นการ refresh ที่เป็นปัจจุบันค่ะ และใกล้ๆกันจะเป็นไม้บรรทัด ซึ่งจะเป็น เส้นและก็ขนาดนะคะทำให้คุณได้รู้ว่าตอนนี้คุณทำงานขนาดอยู่ที่เท่าไหร่ ความกว้างและความสูงเป็นยังไงนะคะ และใกล้ๆไม้บรรทัดค่ะ นี่คือจุดสำคัญอีกหนึ่งจุดเลยก็คือเส้นไกด์นะคะ ซึ่งเส้นไกด์ตรงนี้จะเป็นเส้นไกด์สีฟ้าๆที่คุณได้เห็นตรงหน้าจอของเราอยู่นะคะ ต้องบอกว่าเส้นไกด์ตรงนี้จะเป็นตัวกำหนดค่าความตรงกลางนะคะ ต้องเรียกว่าเป็นค่ากลางก็ว่างั้นเถอะ ที่คุณจะกำหนดในเรื่องของเนื้อหาและก็ข้อมูลให้อยู่ในส่วนกลางและเป็น center มากที่สุดนี่เองค่ะ และนอกเหนือจากนี้ใกล้ๆกันนะคะ จะมีฟอนต์ คุณสามารถแก้ไขและปรับฟอนต์ตรงนี้ได้นะคะ อยากจะให้เว็บของคุณมีฟอนต์น่ารักคิคุอโนเนะหรือเป็นทางการ คุณสามารถกำหนดตรงฟอนต์นี้ได้เลยนะคะ และนอกเหนือจากนี้ค่ะ ใครก็ตามที่บอกว่า refresh ภายในตรงนี้แล้ว ตรงหน้าจอระบบของเรา แต่ไม่เห็นว่าเว็บมันเป็นยังไง ของจริงที่คุณเห็นเป็นยังไง อยู่ใกล้ๆกันเลยค่ะสำหรับปุ่ม Preview นะคะ คุณกดตรงนี้ปั๊บ คุณจะเห็นหน้าเว็บหลักของคุณว่าตอนนี้คุณใช้งานและหน้าตามันเป็นยังไงในปัจจุบันด้วย ต้องบอกว่านี่เป็นข้อมูลง่ายๆ ส่วนท่านใดที่บอกว่าดูคลิปก็แล้ว ไม่ทัน อยากจะเรียนรู้ในการอ่าน ใกล้กันเลยค่ะ ตัวปุ่มลูกศรมันคืออะไร ตัวนั้นคือ Help นะคะ ซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่จะให้คุณทำงานได้สะดวก คิดอะไรไม่ออก นอกจากดูคลิปที่หมวยสอนคุณแล้วสำหรับ Triple Win TV ตรงนี้ คุณยังเข้าไปดูสำหรับตัว Help ก็ได้เช่นเดียวกัน สะดวกส่วนไหนทำได้เลยนะคะ ต้องบอกว่า TripleWinCMS ตอบโจทย์คุณจริงๆในเรื่องของการใช้งานนะคะ นี่คือส่วนแรกเท่านั้นนะคะสำหรับแถบด้านบนค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอในส่วนของด้านข้างกันบ้างเป็นยังไง ลำดับต่อมาที่พี่หมวยจะพูดถึงนะคะก็คือ Triple Tool ค่ะ ซึ่ง Triple Tool เนี่ยประกอบไปด้วยองค์ประกอบ 3 ส่วนนะคะ ส่วนแรกเลยก็คือ Background Layer ค่ะ ส่วนนี้มีความสำคัญนะคะสำหรับการจัดการพื้นหลังเว็บไซต์ โดยเราจะมีฟังก์ชันต่างๆ มากมายให้คุณได้เล่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะการกำหนดในส่วนของ Background นะคะ ให้คุณสามารถกำหนดได้ว่าคุณจะทำซ้ำยังไง จะ fix เขายังไงให้อยู่กับที่ รวมถึงการจัดวางตำแหน่งของ Background ให้สวยงามด้วยค่ะคราวนี้ค่ะมาดูส่วนที่ 2 กันบ้างนะคะ ก็คือโมดูลสำหรับโมดูลค่ะคือระบบต่างๆนะคะ ที่ทีมงานมีการพัฒนาอยู่เสมอ และที่สำคัญค่ะเรามีการจัดแบ่งเป็นหมวดหมู่นะคะ อาทิโมดูลของรูปภาพนะคะ โมดูลของข้อความ หรือว่าจะเป็นโมดูลของโซเชียลและโมดูลอื่นๆอีกมากมายสำหรับในส่วนของโมดูลหมวยจะไม่ลง detail ลึกนะคะ เราจะไปเรียนรู้กันต่อใน EP ต่อไปค่ะมาถึงส่วนที่ 3 แล้วนะคะ ก็คือ Module Layer ค่ะ เมื่อลากโมดูลมาใช้งานระบบจะมีการสร้าง module layer ของโมดูลนั้นขึ้นมา เพื่อจัดการการวางซ้อนกันของโมดูลนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากได้เรียนรู้เกี่ยวกับขั้นตอนการสร้างและก็การสมัครอย่างเรียบร้อยแล้ว และที่สำคัญไปเห็นหน้าตาระบบของ Theme Editor กัน ต้องบอกค่ะว่าไม่ยากอย่างที่คิด สิ่งที่หมวยได้พูดมารวมถึงได้เรียนรู้กันมาในเบื้องต้นเนี่ยเป็นแค่เพียงเศษส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ส่วนข้อมูลเชิงลึกรวมถึงโมดูลต่างๆ คงจะต้องติดตามใน EP ต่อไป แต่ที่สำคัญค่ะสำหรับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณค่ะ สำหรับน้องๆนะคะ รวมถึงพี่ๆนะคะ ที่ติดตามเทปรายการของเรา รวมถึงเข้ามาติชมนะคะ แล้วก็เข้ามาดูการเรียนรู้แล้วก็สร้างเว็บไซต์ไปพร้อมๆกัน อย่างที่หมวยบอกค่ะว่าเหมือนสโลแกนของ Triple Win CMS เลย เว็บไซต์ใครๆก็ทำได้โดยเฉพาะคุณค่ะ และเห็นหมวยแต่งตัวฟรุ้งฟริ้งอย่างนี้นะคะ แดงๆขาวๆเขียวๆ ต้องบอกค่ะว่าเป็นสัญลักษณ์ของคริสต์มาสนะคะ ต้องบอกว่าเทปที่อัดรายการอยู่ตรงนี้ก็เป็นช่วงของบรรยากาศในเดือนธันวาคมนะคะ ในช่วงของคริสต์มาสรวมถึงจะปลายปีในช่วงปีใหม่ เพราะฉะนั้นค่ะหมวยขอถือโอกาสนะคะอวยพรแทนนะคะ ทีมงานของ Triple Win นะคะ ให้กับท่านผู้ชมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องๆหนูๆรวมถึงพี่ๆนะคะ ที่กำลังชมรายการ Triple Win TV อยู่ ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ในช่วงของเทศกาลคริสต์มาสและก็ปีใหม่ ขอให้คุณมีความสุขนะคะ สุขกายสุขใจร่ำรวยเงินทอง สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ ที่สำคัญค่ะ อย่าลืมนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาเรียกว่า 7 วันอันตรายได้เลยเนาะจะเดินทางขึ้นเหนือลงใต้หรือจะไปเที่ยวที่ไหนก็ขับรถขับราให้ปลอดภัยก็แล้วกันนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงาน Triple Win TV ค่ะ เอาเป็นว่ายังไงช่วงนี้ก็ล่ำลากันด้วยบรรยากาศสนุกสนุกเล่นคนเดียวก็ได้เนาะยังไงก็ Happy New Year ค่ะ
โอเคครับ
เต็ม